นี่ไซน์ท่องว่าอะไร ข้ามฉากเพราะฉะนั้น cosec ท่องอะไร ฉากข้ามฉากคือ root สิบสามข้ามคือ สาม cos A cos A ท่องอะไร tan มันข้ามชิด cos ก็ ชิดข้ามชิดคือ สองข้ามคือสาม สองส่วนสามจบตอบข้ออะไรครับ เพราะฉะนั้นข้อสิบเก้าตอบ choice choice อะไรเอ่ย choice สองทันไหมอ่ะฟังอีกทีหนึ่ง เริ่มต้นเรารู้มุม C ใช่ไหม มุม C มันสามต่อห้าด้านนี้ห้าเพื่อด้านนี้สามใช่ไหม ด้านนี้สามด้านนี้ห้าหาด้านนี้ได้ไหม ได้สี่ใช่ไหมเมื่อตรงนี้สี่ทั้งหมดนี้มันยาวหกเพราะฉะนั้นตรงนี้เท่าไหร่ สองตัวนี้สองตัวนี้สามหาด้านนี้ได้ไหมได้ได้สามเหลี่ยมมุมฉากขึ้นมาหา cosec กับ cos ได้ยัง ได้แล้วนะครับ ก็คือหลักสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ยจะใช้เยอะนะฮะค่อยๆสะกดรอยไปทีละนิดทีละนิด โอเคต่อไปข้อยี่สิบ เอานักเรียนดูครับ ข้อยี่สิบดูจากรูป A B C เขาบอกว่าจากรูปนะมุม B กับมุม A เท่ากันนี่ เขาบอกว่ามุมนี้นะกับมุมนี้นะทำไมกัน เท่ากัน นะ เอ ดี ยาวเป็นสองเท่าของ บี ดี นักเรียนก็สมมุติเลย ให้ บี ดี ตรงนี้เท่ากับ x ตรงนี้ก็จะเป็น สอง เอ็กซ์ เขาบอกว่า ซี ดี ยาวสี่หน่วยตรงนี้นะครับยาวสี่หน่วย นะถามว่าเส้นรอบรูปนี้ยาวเท่าไหร่เส้นรอบรูป A B C ยาวเท่าไหร่ เส้นรอบรูป A B C ยาวเท่าไหร่ เอาละครับนักเรียน ดูนะ นักเรียนก็จะเห็นเลยนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดผมให้เป็นมุมเซตาแล้วกันนะไอ้ติ๊กถูกเนี่ยให้เป็นมุมเซตาแล้วกัน นักเรียนก็ดูเลยว่า tan เซตามันคือด้านไหนส่วนด้านไหน อ่ะถ้าดูจากสามเหลี่ยมรูปเล็กก่อน tan คือด้านไหนส่วนด้านไหน ข้ามชิดก็คือ สอง เอ็กซ์ ส่วน x ใช่ป่ะ ถ้าดูจากรูปนี้รูปสามเหลี่ยมรูปนี้ tan คืออะไร ข้ามชิดก็คือสี่ส่วน สอง เอ็กซ์ x กับ x ตัวนี้ตัด นั่นหมายความว่า สี่ เอ็กซ์ เท่ากับ สี่ เอ็กซ์ เดียว หนึ่ง นักเรียนก็จะเห็นเลยนะเราหา x ได้แล้วนะว่าด้านนี้คือหนึ่ง ข้างนี้คือสอง ข้างนี้คือสี่ นะครับ อ่านักเรียน รู้ด้านนี้กับด้านนี้หาด้านนี้ใช้กฎอะไร รู้นี่รู้นี่หานี่ใช้กฎอะไร เอากฎอะไรสามเหลี่ยมมุมฉาก พี่อะไร พีทาโกรัสเท่าไหร่ครับหนึ่งสองตรงนี้รูทอะไรครับ รูทห้า หนึ่งกำลังสองบวกสองกำลังสองไง ตรงนี้สองสี่ด้านที่เหลือรูทอะไร สองกำลังสองบวกสี่กำลังสอง สองกำลังสองได้สี่สี่กำลังสองได้สิบหกบวกกันเป็น ยี่สิบ เพราะฉะนั้นนักเรียนหาความยาวเส้นรอบรูปได้ยังครับ สามเหลี่ยมเส้นรอบรูปได้แล้วเท่าไหร่ครับเอาเส้นรอบรูปตอบเลย อ้าวเท่าไหร่ ข้างล่างนี่ยาว ข้างล่างยาว ห้า บวกกับตรงนี้รูท ห้า บวกกับรูทยี่สิบรูทยี่สิบก็คือสองรูทอะไร รูทยี่สิบคือสองรูทอะไร สองรูทห้าเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ตรงกับข้ออะไรครับ ข้อยี่สิบตอบช้อย สามนะฮะ ข้อยี่สิบเอ็ดนี่ง่ายเนาะทำเอง อ่ะ นี่คือรูปที่โจทย์ให้มาถามว่า เอ ซี ยาวเท่าไหร่คืออันนี้ ถามว่าด้านนี้ยาวเท่าไหร่นะถามว่าด้านนี้ยาวเท่าไหร่นะ ด้านนี้ยาวเท่าไหร่ เอ ซี ยาวเท่าไหร่นะครับนักเรียนครับ ถ้านักเรียนจำได้สามเหลี่ยมมุมสามสิบอันนี้จำได้ไหมรูปนี้ รูปนี้สอนไหมยัง <coughs> จำได้เปล่า นักเรียนลองเทียบดูสิว่าด้านนี้กับด้านนี้ควรจะยาวเท่าไหร่กันบ้างอ่ะลองดูสิ นักเรียนครับจากตัวนี้มาตัวนี้ทำยังไงฮะ คูณด้วยอะไรเข้าไป จากรูทสามทำไงให้กลายเป็นหก จากรูทสามทำไงให้กลายเป็นหก เอา เรามีรูทสามอยู่ต้องคูณอะไรอ่ะถึงจะกลายเป็นหกอ่ะ ต้องคูณด้วยสองรูทอะไร สองรูทสามใช่ไหม อ้าวนึกไม่ออกอีก <laughs> รูทสามคูณรูทสามได้ สามคูณสองเป็นหกได้ยัง จากนี่มานี่คูณด้วยสองรูท สามเพราะฉะนั้นตัวนี้คูณสองรูทสามกลายเป็น คูณสองรูทสามกลายเป็น สี่รูทสาม ตัวนี้คูณสองรูทสามกลายเป็น สองรูทสามจบเขาถามหาด้านไหนอะ นี่ผมใช้หลักอะไรนักเรียน หลักสามเหลี่ยมคล้ายใช่ไหม เทียบอัตราอะไร อัตราส่วนเลย งงไหมเนี่ย ไม่งงนะเออไม่งงใช้ได้อ่ะตอบข้ออะไรเร็ว โจทย์ถามหาความยาว เอ ซี เอ ซี ตอบ สี่รูทสามนะฮะเรียบร้อย โอเคนะ ต่อไปข้อ ยี่สิบสอง ข้อนี้ยากนะฮะข้อนี้เป็นข้อสอบที่ค่อนข้างยากอ่ะทุกคนอ่านโจทย์ให้เข้าใจก่อน ข้อยี่สิบสองนี่ยากนะฮะอ่านโจทย์ให้เข้าใจครับ อ่ะดู เขาบอกว่ายืนบนดาดหลักยืนบนตึกหลังหนึ่ง อ่ามองลงไปนะเป็นมุมก้มสิบห้าองศา มุมก้มสิบห้าองศานะฮะตรงนี้นะสิบห้าองศา นะครับ เห็นรถกำลังวิ่งมาที่จุด A อีกหกวินาทีต่อมา แล่นถึงจุด B ตอนนั้นมุมก้มกลายเป็นสามสิบ ตรงนี้มุมก้มสามสิบนะมาถึงจุด B อ่ะนักเรียนดูนิดนึงนี่ผมบอกนี่นะ นี่มุมนี้กับมุมนี้ทำไมกัน นักเรียนครับเส้นนี้กับเส้นนี้ขนานกันนะฮะเพราะฉะนั้นมุมนี้กับมุมนี้ทะแยงกัน ทำไมกัน เท่ากัน ตรงนี้มุมก้มสามสิบเพราะฉะนั้นมุมนี้เท่าไหร่ครับ มุมก้มสามสิบมุมนี้เท่าไหร่ครับ สิบห้า มุมก้มนี้สามสิบเพราะฉะนั้นมุมนี้เท่าไหร่ครับ สามสิบ ทันไหมทันไหม เอาละครับ เขาบอกว่าถ้าตึกนี้สูงชั้นละสามเศษหนึ่งส่วนสามเมตรถามว่าอยู่บนตึกชั้นที่เท่าไหร่ เขาต้องการถามว่าเนี่ยยืนอยู่บนตึกชั้นที่เท่าไหร่ก็คือนักเรียนต้องหาความสูงตึกก่อน แล้วค่อยมาซอยเป็นชั้นๆว่าชั้นไหน อ่ะพร้อมยัง นักเรียนครับ ตอนแรกรถอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ หกวินาทีต่อมารถมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ถูกไหมครับนักเรียนหาระยะ เอ บี ได้ไหม เพราะฉะนั้นระยะ เอ บี ก็มาจาก S เท่ากับ วี ที ระยะทางเท่ากับความเร็วคูณด้วย เวลา ความเร็วที่ใช้เท่าไหร่ หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง นักเรียน หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าเป็นต่อนาทีจะได้กี่กิโล อ่ะ หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ดูนะดูนะ ถ้านักเรียนทำเป็นเมตรก็กลายเป็น หกพัน เมตร ถูกไหมไอ้ หกหมื่น เมตร ถูกเปล่าถูกเปล่า ต่อชั่วโมงชั่วโมงทำเป็นนาที หกสิบนาทีถูกป่ะครับ นาทีทำเป็นวินาที ก็คูณอีกหกสิบใช่ป่ะตรงนี้เป็นวิอะไรละ วิอะไรละ วินาทีนี่คือการเปลี่ยนความเร็วจากกิโลเมตรต่อชั่วโมงให้เป็นเมตรต่อวินาที อ้าวคิดเท่าไหร่ หกตัดหก ก็เหลือ หนึ่งพัน ส่วนหก เพราะฉะนั้นเราได้แล้วนะ v คือ หนึ่งพัน ส่วนหก เวลากี่วิครับโจทย์ให้มา ขีดเส้นกี่วิ โจทย์ให้มากี่วิ เวลาเวลา หกวิ นั่นหมายความว่าระยะทาง เอ บี กี่เมตร กี่เมตรครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ
มันร้อยส่วนหกไม่ใช่เหรอครับ
อะไรนะ ร้อย เออร้อยโทษที เพราะฉะนั้นตรงนี้ออกมาได้กี่เมตรครับ นี่เหลือร้อยนะร้อยส่วนหกก็เป็นร้อยเมตร แสดงว่าระยะ เอ บี นี่รู้ยัง รู้ยังรู้ยัง หนึ่งร้อย ทันไหมนี่ตัดก็ได้เหลือหนึ่งร้อยนะส่วนหกคูณหกเข้าไปก็เหลือหนึ่งร้อยพอดี แสดงว่าในเวลาหกวินาทีเนี่ยรถวิ่งไปได้กี่เมตรครับนักเรียน หกวินาทีรถวิ่งได้กี่เมตรครับ ร้อยเมตรเอาละครับนักเรียนคราวนี้มาดูซิว่า ตรงนี้มันมีความสัมพันธ์ยังไงบ้างนะฮะเรามาดูกัน นักเรียนเห็นอะไรไหมครับ มุมนี้กับมุมนี้มันทำไม มุมนี้กับมุมนี้มันทำไม แสดงว่าด้านไหนกับด้านไหนเท่ากัน แสดงว่าตรงนี้กับตรงนี้ทำไมกัน เท่ากัน ด้านนี้กับด้านนี้ก็จะเท่ากันทันทีเพราะมันเป็นสามเหลี่ยมหน้า หน้า จั่วดูออกป่ะหน้าจั่ว ดูออกไม่ออก เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือหนึ่งอะไรด้วย หนึ่งร้อย คราวนี้นักเรียนก็มาเทียบเลยกับสามเหลี่ยมมุมสามสิบองศาอ่าจำได้ไหมสามสิบองศามันมีความยาวเท่าไหร่บ้างนะ หนึ่ง สองรู้สามอย่างนี้ใช่ไหมถูกไม่ถูกถูกป่ะ อ่ะนักเรียน <coughs> ช่วยตอบผมดังๆเลยนะ พร้อมกันเลยนะ ระยะนี้เท่าไหร่ครับและความสูงตึกเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ โอ้โหสอนไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย น่าจะตอบได้แล้วเอ้า จากสองกลายมาเป็นร้อยทำไง คูณห้าสิบเพิ่มตรงนี้ทำไม ห้าสิบแล้วตรงนี้ล่ะ ห้าสิบรู้อะไร เออแต่คำถามเขาต้องการเฉพาะด้านตึกเท่านั้นเพราะฉะนั้นตึกสูงเท่าไหร่ฮะตกลง จุดที่เรามองลงมาเนี่ยสูงเท่าไหร่ตกลง ห้าสิบเมตรเขาบอกว่าชั้นหนึ่งเนี่ยมันสามเศษหนึ่งส่วนสามเมตรแสดงว่านี่กี่ชั้น นักเรียนก็เอาสามเศษหนึ่งส่วนสามไปทำอะไร ไปหารเอาไปคูณเหรอคูณก็กลายเป็นร้อยกว่าชั้นเลยสิ <laughs> เขาถามว่าอยู่ชั้นไหนชั้นละสามเมตรห้าสิบเมตรได้กี่ชั้น เอาไปหาร สามเศษหนึ่งส่วนสามทำเป็นเศษส่วนก็ได้สิบส่วน สามก็เอาห้าสิบหารด้วยสิบส่วนสามก็คือคูณด้วยอะไร สามส่วนสิบตกลงแล้วได้กี่ชั้น สิบห้าชั้น สิบห้าชั้นชั้นละสามเมตรกว่าๆก็ได้ประมาณห้าสิบเมตร จริงไหม ใช่ไม่ใช่ เออแสดงว่าตอนนี้ตอนที่เขายืนมองลงมาเนี่ยเขายืนอยู่ชั้นที่อะไหร ชั้นที่ เท่าไหร่เอ่ย เออจริงๆ จริงๆถ้าเกิดจะตอบต้องตอบกี่ชั้นที่อะไรเนี่ย สิบหกป่ะ เนอะ ถ้าถ้า คือคือคือเวลานับชั้นโอ้แต่อย่างพูดพูดลำบากเหมือนกัน คือสมัยนี้เวลาเขาสร้างตึกเนี่ย นะ ชั้นหนึ่งคือตรงไหน ชั้นหนึ่งตรงไหน ตรงนี้ชั้นหนึ่งใช่ไหมถ้านักเรียนยืนยืนอยู่นี้คือยืนชั้นไหน ชั้นหนึ่ง นี่ชั้นสองใช่ไหมชั้นสามใช่ไหม เพราะฉะนั้นที่คำนวณมาเนี่ยมันคือตรงนี้สิบห้าล็อกเพราะฉะนั้นคือตรงนี้คือชั้นที่อะไร นะน่าจะเป็นชั้นที่สิบหกเนอะ ใช่ป่ะ เพราะพื้นชั้นสิบห้าไงแต่ว่ายืนอยู่บนชั้นสิบหก <laughs> ใช่ป่ะนะ แต่แต่สมัยนี้ไม่แน่นะ สมัยนี้ชั้นนี้เขาเรียกว่าชั้นกลาว ไม่นับนี่ชั้นหนึ่งสองสามคือเดี๋ยวนี้เวลาสร้างตึกเขาเปลี่ยนชื่อใหม่ก็มีนะวิธีการเรียกอะนะ ใช่ป่ะเดี๋ยวนี้เวลาไปไปห้างไงไหมเขาจะมีชั้นกลาว ถ้ามีใต้ดินนี่ชั้น บี เลยนะ <laughs> นะใต้ดินน่ะนะ เขาเขาเขาสร้างแบบใหม่เดี๋ยวนี้นะแต่ถ้าเกิดคิดเป็นตึกธรรมดาเนี่ยปกติเขาเนี่ยชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามสี่เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันยืนอยู่ยืนอยู่บนหลังคาชั้นที่สิบห้า นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเอ่อเขาถามว่ายืนอยู่บนตึกชั้นที่เท่าไหร่ ยืนอยู่บนตึกชั้นที่เท่าไหร่ จะตอบสิบห้าหรือสิบหกดีอะ ตอบอะไรดี มันเป็นหลังคาชั้นที่สิบหกเอ้ยหลังคาชั้นที่สิบห้าแต่เป็นพื้นชั้นที่สิบหก <laughs> นึกออกไหมถ้าเกิดถามถ้าเกิดคนคนนี้เนี่ยยืนอยู่บนบนบนยอดตึกเลยแล้วถามว่าตึกนี้มีกี่ชั้นก็ตอบว่ามีสิบห้าชั้น ถูกป่ะ ถ้ายืนอยู่บนยอดอยู่บนบนหลังคาตึกอ่ะ ก็ตึกนี้ก็มีสิบห้าชั้นเพราะชั้นดาดฟ้าไม่นับ ถูกป่ะ นะแต่ก็นี้โจทย์มันก็คลุมเครือเหมือนกันนะเขาบอกไม่ชัดเจนแล้วแต่มีสองช้อยเลยทั้งสิบห้าทั้งสิบหกเลยไหนลองอ่านทีสิ ยืนอยู่บนตึกหลังหนึ่งมองลงมา เอาสิบห้าหรือสิบหกดี นะดันมีสองชั้นอีกเนาะ ตอบชั้นอะไรดี <laughs> เขาเข้าใจความหมายผมป่ะ อย่างอย่างเนี้ยอย่างอย่างที่เรายืนอยู่เนี่ยมันเป็นชั้นสองใช่ไหม พื้นชั้นสองแต่เป็นหลังคาของชั้นหนึ่งอ่ะ <laughs> นะอันนี้ก็เหมือนกันนี่มันยืนอยู่บนหลังคาชั้นสิบห้าแต่มันเป็นพื้นของชั้นที่สิบ หก เพราะถ้าถามว่ายืนอยู่ชั้นไหนต้องตอบชั้นที่อะไร เออผมว่าต้องตอบสิบหกนะ ไม่รู้ว่าเขาต้องการเล่นชาวหรือเปล่านะแต่ตัวเลขคำนวณออกมามันสิบห้า นะ จริงๆโจทย์แค่นี้มัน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 คลุมเครือ พอสมควรแต่ถามว่ายืนสูงกี่เมตรจบเลยห้าสิบเมตรไม่ต้องคิดมากเลยนะถ้าถามว่าสูงสูงจากพื้นกี่เมตรเนี่ยตอบทันที แต่ถ้าถามว่าจำนวนชั้นนี่บางทีมันก็พูดลำบากนะ นะแล้วแต่ไม่รู้ว่าจงใจหลอกหรือเปล่านะ ต้องไปถามคนออกสอบอีกทีหนึ่งว่าจงใจหรือเปล่า นะถ้าจงใจหลอกแสดงว่าเขาต้องการให้ตอบสิบหกแต่ถ้าไม่จงใจหลอกแสดงว่าเขาต้องการให้ตอบสิบห้า นะฮะ โอเคต่อไปยี่สิบสาม ข้อยี่สิบสามครับ ข้อยี่สิบสามณจุดจุดหนึ่งห่างโคนเสาธงยี่สิบห้าเมตรเอาละครับนักเรียนมีเสาธงอยู่ ห่างมายี่สิบห้าเมตร มองเล็งไปยอดเสาธงได้มุมสี่สิบห้าองศา นักเรียนครับมุมสี่สิบห้านี่หมายความว่าไงโอ้โหอันนี้ง่ายสุดๆแล้ว มุมสี่สิบห้าหมายความว่า แนวนอนกับแนวดิ่งทำไมกัน เท่ากันเพราะฉะนั้นเสาธงข้อนี้สูงเท่าไหร่ครับ เสาธงสูงเท่าไหร่ครับ ยี่สิบห้าเมตรข้อนี้ไม่ต้องคิดเลย ที่มันไม่ต้องคิดเลยเขาเพราะเป็นมุมกี่องศา สี่สิบห้า สี่สิบห้าหมายถึงแนวนอนแนวดิ่งทำไมกัน เท่ากัน โอเค เอาละครับ ต่อไปข้อยี่สิบสี่ ข้อยี่สิบสี่นี่ ยากนิดหนึ่งนะฮะนักเรียน คืออย่างนี้เขาบอกว่านายกเนี่ยเดินทางจากตำบล A ไปตำบล B นะ ตรงนี้มุมสามสิบ นะครับ ตรงนี้จุด C เอาละครับ นายกเดินจาก A ไป B นะฮะ เขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยมุมเนี่ยเจ็ดสิบองศา ตรงนี้เจ็ดสิบองศานะ เจ็ดสิบองศา นะครับเขาถามว่าขณะที่เดินทางเนี่ยนายกเดินทางจาก A ไป B เนี่ยนะ ถามว่าจุดที่ใกล้ C มากที่สุด ใกล้ C มากที่สุด กี่กิโลเมตร นักเรียนครับ จุดที่ใกล้ที่สุดเนี่ยมันต้องทำไม หลักมีอยู่นิดเดียวเองคือมันต้องตั้ง ตั้งฉากเพราะฉะนั้นตรงนี้นักเรียนต้องลากให้ตั้งฉากครับ จุดนี้คือจุดที่ใกล้จุด C มากที่สุด ถ้าลากให้ตั้งฉากแสดงว่านี่มุมเท่าไหร่ครับ มุมเท่าไหร่ครับ มุมเท่าไหร่ครับ โอ้นี่มุมสามสิบนี่มุมเท่าไหร่ เท่าไหร่ หกสิบ นึกออกไหม เนี่ยจุดที่ตั้งฉากคือจุดนี้นะคือจุดเอาเป็นจุด D แล้วกันจุด D คือจุดที่ตั้งฉากพอดี นะแล้วมุมตรงนี้คือมุมหกสิบนั่นเอง เอาละครับนักเรียนก็จัดการเลย โจทย์ต้องการระยะนี้ครับคือระยะ ดี ซี ดี ซี นักเรียนก็ใช้เลยไซน์สามสิบ ตรงตรงนี้สิบกิโลเมตรนะ ไซน์สามสิบคือด้านไหนส่วนด้านไหน อ่ะบอกมาไซน์ไซน์ ข้ามฉากก็คือ ซี ดี หารด้วยสิบ ไซน์สามสิบได้หนึ่งส่วนสองเพราะฉะนั้น ซี ดี ตอบ ห้าเมตร ห้ากิโลโทษทีห้ากิโล เพราะฉะนั้น ซี ดี ตอบห้ากิโลเมตรจุดที่ใกล้สุดนะห้ากิโลเมตร งงไหมครับ คือข้อนี้เนี่ยโจทย์บอกมามุมเจ็ดสิบเนี่ยได้ใช้ไหม ไม่ได้ใช้เจ็ดสิบนี่คือจุดเริ่มต้นที่เขาเริ่มเดินแต่จุดที่ใกล้ที่สุดเนี่ยมุมมันต้องไม่ใช่เจ็ดสิบมุมต้องเป็นมุมอะไร หกสิบหลักง่ายๆคือว่าจุดที่จะจุดที่อยู่บนเส้นนี้ที่ใกล้จุด C ที่สุดเนี่ยมันต้องลากมาแล้วตั้งอะไรพอดี ตั้งฉาก ก็คือคล้ายๆระยะระหว่างจุดกับเส้นจำได้ป่ะ นะต้องตั้งฉากพอดีนะอันนี้หลักการ โอเคนะครับต่อไปข้อ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าครับชายผู้หนึ่งยืนอยู่บนบ้านสูงสิบสองเมตร นะมองเห็นยอดตึกเป็นมุมเงยหกสิบองศา นะครับ แล้วก็มองลงมาข้างล่างเนี่ยเห็นฐานตึกเป็นมุมก้มสามสิบ คำถามตึกนี้สูงเท่าไหร่ ตึกนี้สูงเท่าไหร่ เอาละครับวิธีการวิเคราะห์นะครับนักเรียนดู นักเรียนดูนะ นักเรียนเห็นนะฮะมุมนี้สามสิบใช่ไหมเพราะฉะนั้นมุมนี้ก็สามสิบด้วย นักเรียนเขียนรูปนี้ครับรูปนี้ มุมสามสิบ ตรงนี้คือหนึ่ง สองอันนี้คืออะไรนะรู้อะไร อ่าเพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้สิบสองนี่จากหนึ่งกลายเป็นสิบสองใช่ไหม ตรงนี้จากรูทสามก็กลายเป็นอะไรครับระยะนี้ ตอบสิเท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่ จากหนึ่งมันกลายเป็นสิบสองจากรูทสามต้องกลายเป็น สิบสองรูทสาม คราวนี้ระยะตรงนี้กับระยะตรงนี้ทำไมกัน นี่ทำไมกัน เท่ากัน ถ้านักเรียนดูจากสามเหลี่ยมมุมหกสิบ ตรงนี้หกสิบตรงนี้สามสิบ ตรงนี้หนึ่งตรงนี้รูทสามตรงนี้สอง ฐานเปล่า ตรงนี้หนึ่งมันกลายเป็นสิบสองรูทสาม เนี่ย หนึ่งเนี่ยมันกลายเป็นสิบสองรูทสามใช่ไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้รูทสาม ตรงนี้ต้องเท่าไหร่ครับ หนึ่งมันกลายเป็นสิบสองรูทสามถามว่ารูทสามจะกลายเป็นเท่าไหร่ เท่าไหร่ครับ จากหนึ่งกลายเป็นสิบสองรูทสามนี่เอาอะไรคูณ สิบสองรูทสามคูณคูณเข้าไปตัวนี้ได้อะไร สามสิบหก คราวนี้ตรงนี้มันเท่าไหร่เนี่ย ตรงนี้กับตรงนี้มันทำไมกัน เท่ากันสรุปตึกนี้สูงเท่าไหร่ สรุปแล้วตึกสูงเท่าไหร่ สี่สิบแปด นักเรียนมองออกไหมเนี่ยผมใช้วิธีเทียบอัตราส่วนสามเหลี่ยมเอาง่ายดี มองออกไหม หรือจะเอาเป็นไซน์คอสแทน เอาเป็นตรีโกณไหม นะแบบนี้ง่ายกว่าเยอะนะง่ายกว่าเยอะเพียงแต่จำรูปนี้ให้ได้แค่นั้นเองรูปนี้กับรูปนี้รูปเดียวกันหรือเปล่า รูปเดียวกันเพียงแต่หักมุมขึ้นหรือเปล่าเออหลายคนบอกทำไมต้องจำหลายรูปผมไม่ได้จำหลายรูปจำรูปเดียวแต่ผมเขียนคนละทางแค่นั้นเอง นี่ผมเอาสามสิบเอาไว้ข้างบน เห็นได้ยัง นะรูปเดียวกันนะรูปเดียวกัน นะรูปนี้ใช้เยอะมากนะครับจำอัตราส่วนรูปนี้ให้ดีๆใช้เยอะมากเพียงแต่วางยังไงแค่นั้นเอง โอเคต่อไปข้อยี่สิบหก อ่ะลงมืออ่านโจทย์ครับข้อนี้ ข้อยี่สิบหก ที่จุดสังเกตจุดหนึ่งมองวัตถุ A ไปทางทิศเหนือ และเห็นวัตถุ B อยู่ทางทิศใต้ ดูนะ A อยู่ทิศเหนือ B อยู่ทิศใต้ อ่าโทษที เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ที่จุดสังเกตมองวัตถุ A ทิศเหนือ มองวัตถุ A อยู่ทิศเหนือนะ เห็นวัตถุ B อยู่ทิศเหนือ เฉียงมาทางตะวันตกสามสิบองศาอ๋อโทษที B ไม่อยู่นี่ละ จุดสังเกตอยู่นี่นะมอง A เนี่ยมองไปทิศเหนือมอง B เนี่ยเฉียงมาสามสิบองศา ตรงนี้สามสิบองศา แล้วก็ เห็น B นะ จากนั้นเขาบอกว่า เมื่อเดินทางไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือตะวันตกเฉียงเหนือคือตรงนี้นะสี่สิบห้าองศานะครับ รูทหกไมล์จะเห็นวัตถุ A อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือและวัตถุ B อยู่ทางทิศตะวันออกพอดี อ่ะฟังอีกทีหนึ่ง